วัดีครับวันนี้ก็จะมาสุ่มบูย่าพากดกันเนาะซึ่งอัดตอนดึกอีกแล้วเออก็บูยาพาดประจําเดือนสิงหาคมก็มาไปที่เรียบร้อยนะอืยังไงมะ,ะเสียงอาจจะแบบเหนื่อยๆเพียๆนอ้องก็แบบง่วงจะจัดเลยแหละระยะจอกกาะเหรอดีปะ มาสุ่มดับครั้งเนี้ยเลขโคตรงามเลยเข้าเก้ no. Stanford, าเก้าเนาะแล้วก็มีกอซ่าเนาะดวงนี้ก็คือได้อะดวงดียบได้ถาวรแล้วเจะดาเคอยแต่ไม่ใช่กับผมเนดวงก็จ่องมากเลยสายฟีก็อุ้ยแลวกองศพก็สวยอยู่นะไม่ได้ขี้ริ camera, ้วข<น>ี้เหร่เนาะรับเตือนเกมครับเออ ก็ก่อนจะดูก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับซึ่งผมอยากรู้ว่าไอ้เียคลิปร้านค้าลดราคา90%ผมก็เป็นร้อนไหนคลิปล่าสุดไอ้อัพปืเจอะ่ะเออแม่งคลิปดีเลยเว้ยสังเกตดูดีๆแม่งแบบคลิปมันจะดีเลยอยู่คลิปนี้ผมแบบเพดานผ่องแหลกก็จับไอ้เหียไม่ได้เป่าน้อนลิปหาย ก็โตไฮโซคนทำได้อย่างเราจะเอื้อมถึงหรือเปล่าตัดเลกเศก่อนปะอืมตัดไปปึ๊บโอ้โหเอเบ๊เบ๊ะเบเสียงความสำเร็จ อันหนึ่งก็โอเคอ,อ่ะดยครั้งที่สองไปนี่ไม่เห็นไม่เห็นความแบบคุ้มค่าเลยขาดอีกหกสิบสี่สิบเนี่ยสามห้าไอ้สัตว์ตกคณิตเรื่อยหรือว่าคุณอบไม่ผ่านเฮ้ยเลดดอบมันดีขึ้นปะ เสียงจะแหบไปไหนวะเนะี่ยดดับดีขึ้นเหรอ,อเออคลิปสั้นเลยนะทีเนาะเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยจะพูดอะไระไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ถ้าผมพูดผม,ผมแมไม่หยุดถ้าผมพูดผมก็จะแพมไม่หยุดเลยได้แล้วแหละอ้หอีกครั้งนึงไป อยากให้มันเหลือครั้งหน้าไงเออผม,ผมลืมรับเพชรเลยว่ะมันจะหมดวันละวั What? What the fuck ูหูหูไม่น่าวัดเลยนะก็โอเครแรกเลยครับสวยๆงามงาม ว้าวาว,าว,าว้าวเออไม่นาน,นครับเพราะว่าเชียเป็นหลายอย่างในช่วงน่ะเล่นเยอะก็ไม่เกินแดกเออเล่นเยอะอีกตอนนี้คือพักผ่นไม่เพียงพอเวยผมพยายามแบบปรับเวลานอนตัวเองเนาะไม่เข้าใจเหมือนกันนอนก็เร็วแต่พักผ่อนมันเป็นยังไงวะอืมผมก็ไม่รู้นะว่า คนที่นั่งฟังผมตอนนี้ยไม่รู้จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเออฟังไม่รู้เรื่องคือพิม์แล้วพูดแล้วอะ่ะพูดที่อะไรของมันไม่รู้เรื่องเลยเออผมไม่เคยชอบเลยว่ะแบบกดรับของรับชุดอะ่ะคือแบบแม่งแบบบับงคับใส่บังคับเปิดเว้ยผมเป็นคนที่อีกถ้าถ้าผมไม่ใส่อะ่ะผมจะไม่เปิดเออถ้าผมไม่ใส่คือผมไม่เปิดแน่นอน เกมแม่งบังคับเปิดขึ้นก็หมดแล้วให้ลอดตัวล่าสุดนี่ไงจริงเลยไม่น่าเียบแรกเลยเนาะอืม,ออมอก็เอเครถตะโปรงยังสวยอยู่เสียงมันจะแหบไปไหนวะแะดับอันล่าสุดเลยแรงสี่สี่ผมขึ้นแดงไว้อันนี้ไม่ ไม่ได้แอคหรืออะไรนะเว้ยผมเป็นคนอ่ะเอ๊ะผมเก็บเยอะมากนะ๋หวให้ดูมันอยู่ในไหนวะกล่องวะ่ปะว,ว,วะเออผมไม่ได้ใช้เมาส์นะคือแบบมันลวนเป็นอะไรก็ไม่รู้ในแพ็คปะวะนี่เว้ยผมเป็นคนที่แบบเออสะสมอะไม่อยากเปิดนลนะ้วก็ก้าเพชรแล้วก็เยอะนละ้วก็ก้าเพชร อเนีสามอันเนี่ยผมผมไม่ค่อยชอบเปิดน,นะผมไม่อยากเปิดเท่าไหร่เว้ยคือผมแบบคืออยากอยกเก็บไว้ให้ดูมากกว่าเปิดไปก็แบบโอ้โหถมไปอยู่ข้างล่างอะ่ะเออ๋แบบไอ้เฮียผมขึ้นแรงปุ๊บแม่งมังคับเปิดเฮียมากโอเคก็จบไปแล้วนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมดนะ้วยเนาะถ้าผมพูดแบบ เบ,บ,บ,บอร์หรือดับปัญญาอ่อนแพมไปด้วยก็ขออภาัายด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับไปๆค่ะถ้ากูหายไปไหนท่านึงอ่ะ